ล่าไข่ใน Bedwars โคตรโหด พูดแล้วแปลก
เอาอันนี้ง่ายง่ายต้องหาคนเต้นด้วยกันเออใครก็ได้มาเต้นหน่อย
ๆมาเต้นหน่อย
เต้นหน่อยวะสู้
dance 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 เราจะเขียนสองทำไม เฮ้ยเฮ้ยคนเดียวคนเดียวเฮ้ยเฮ้ยคนเดียว
เอ้ยเอ้ย เอ้ยหนึ่ง ต้องเต้นอยู่ใกล้ๆกันเลย
dance เฮ้ยได้แล้ว
เอ้ยใครก็ได้คนเต้น ถ้ามีไข่จีจีแล้วก็ไข่เก็บเพชร6 อันแล้วก็ไข่แดนแล้วก็ไข่ชนะกับเพื่อน
อ๋อนี่ไง
แล้วก็ไข่เนเปิล
Ender Pearl นี่ให้ทำอะไรอะมาเรามาทำอัน GG เดี๋ยวไม่เดี๋ยวทำอัน
มีแค่นี้แหละ อันนี้เห็นทำอะไรบ้าง
GG เก็บเพชร 6อันแล้วก็ถ้าพร้อมกันเลย
เหี้ย
GG เก็บเพชร6อันแล้วก็ใช้ตัวละครสุ่มไปเล่น เขาได้ตัวอะไร What แล้วโอ้โหโคตรแหลกโอ้โห อะไรเดี๋ยวมันเขียนว่าสุ่มแล้วจะรู้เรื่องวะเนี่ยโอ้โห
จะรู้ไหมเหรอเขาจะตัวเลย
เกมเฮ้ย
ได้นกได้นก
เฮ้ยแล้วเขาไม่รู้ดูดิเขาไม่ของเขาไม่มีอะไรเลยอ่ะเอ็งดู
เป็นได้ตัวเริ่มต้น
เดี๋ยวนะเขาได้ตัวเริ่มต้นจริงเหรอ เฮ้ยแล้วมันไม่มีอะไรเลยจริงนะเนี่ยเดี๋ยวนะ what
ดูร้านค้าดิดูร้านค้าดิ
โอ้โห
เอ้ยมาแล้วไอ้โฟ
โอ้ยร้านค้าก็ไม่มีอะไรขายเลย
บอกว่ามันมาแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว อุดโอ้อุดแล้วอุ้ย เฮ้ยมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว เก็บหมดทั้งทีมอ๋ออ๋อเขาได้นักฆ่า เดี๋ยวเราสร้างทางเป็นใยแมงมุมเลยเนี่ยเอ็งดูดิ เฮ้ยขาดอันเดียว มี5อันไม่สน
ในบ้านมี
นี่ไงนี่ไง
เก็บไปกล่องมาบุกกับเขาก่อน
แปะเรียบร้อย มาแล้วมาแล้วอยู่ไหน ดีจริงๆเลย
มาค่ะ จู่ๆก็หลุดเน็ตมีปัญหาอีกแล้ว
เอา ทำอะไร เฮ้ย โอ้ยเตียงแตกโอ้ my god มา
กำลังไปขุดสีน้ำตาลแล้วขั้นหลุดตรงนั้นเลย
เฮ้ยมันมาอีกแล้วมันเอาโอ้ย ต้องการอะไรจากฉันโบร โบรต้องการอะไร
ต้องเอาไอ้กายมา ต้องเอาไอ้กายมาถ้าจะทำไข่ แต่ไม่เป็นไรครับเขาหลุดมาก็ได้
GG yes GG X เฮ้ยรอบนี้ได้ตัวอะไรอ่ะรอบนี้เขาเน้นสุ่มแล้วจังหวะเนี้ยโคตรชอบเลยไอ้หมวดสุ่มตัวเนี่ย เขาได้ตัวอะไรเนี่ย
มันสุ่มมันก็ได้ไปแล้วเองจะสุ่มทำไม
<laughs> มันหนุกดีไง
เป็นโยเด็กก่อน
ขอไฟไปหนึ่งตัวสร้างทางกว้างๆไหนๆก็มีบล็อกเยอะเอา
เอาไอ้โป้
<laughs> มา
ไปเลย
อยากให้เอาจริงโอ้โหมันเป็นนักฆ่ามันนักฆ่าแบบ double
แบบไม่ไหวแล้ว
โอ้ยมันมีไก่มันมีไก่มันมีไก่
อยู่บ้านมัน
เฮ้ย
เฮ้ย
ระวังบ้านด้วยอ๋อมันกลับบ้าน
ไม่สดแหละ
อุ้ยอุ้ยโดนไก่ตบโอ้ย
เตียงไปเลย
เฮ้ยเตียง พี่ชาย
เตียงมันแตกอะเตียงเรายังไม่แตกอะ
เอ็งช่วยกันเตียงไว้หน่อย เขาว่าเตียงเราน่าจะใกล้แล้ว
ไปฆ่ามันทิ้งเลย เนี่ยร่วมมือกับสีส้มมาฆ่ามัน
อู้ เขาว่า โอ้ยโอ้โหโคตรโหด เขาใช้ตัวอะไรอ่ะ
สีส้มหนีนะ
สีส้มมันโอ้ยเดี๋ยวเขาใช้ตัวอะไรวะ
ไปฆ่ามัน ไปฆ่ามัน
โอ้ ยกำลังดูกะ เฮ้ยอย่ามาทำอะไรเย้ยโหมันตีกระเด็นโคตรไกลอ่ะ
โอ้ยฟง
มาแล้วมาแล้ว โอ้โห โอ้ยตกได้ไงเมื่อกี้เออ ทำไมเขาซื้อไอ้หมวก teleport ได้มันคืออะไร
ไม่รู้
เอ็งซื้อได้ไหม
ไม่รู้
เฮ้ย teleport ไปที่แบบสุ่มไปแล้วจ้า เดี๋ยวคุณหลักที่บอกอยู่ข้างบน
เฮ้ยเจอกันด้วยโดนขัง
เอ็งอยู่ไหน
โอ้โหแล้วก็เปิดลัคกี้บอลโคตรสวย โดนขัง
เฮ้ยเหมือนมีคนมาเฮ้ยมันมีคนมาเตียงเรานี่หว่าเอ้กลับบ้านดิกลับบ้านกลับบ้าน
มีลูกแรกเลย
โหกลับก็ใช้เวลา มามีมีดสั้นอ่ะ เขาไม่ได้โม้ไม่ได้โม้ไปไกลๆเลยไอ้ส้ม เฮ้ยไอ้ส้มมันมาเอา มันเดินตกโลกเฮ้ยอะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยเกือบหล่น
ของขอเล็กน้อย
ไม่มีเหล็กเพิ่งตายเมื่อกี้
ผมก็มาอยู่บ้านเสร็จแล้วก็ตอบเด็กนะ
เออโดนตบอ้า what มันใช่อะไรอะตีกันเล่นโคตรไกลอะ ถ้ามันตีเขามันได้ emerald ได้ไงวะเขาไม่มี emerald
ต้องเอาเลยเพอไปทำภารกิจซะ
ดีมาก มันได้เวลาแล้วเขาต้องโยนไปถึงไกลขนาดไหนเนี่ยไม่เขียนว่าไกล
มั่นใจมาก
เฮ้อ ปิ้ง เรียบร้อย กระโดดมาตรงกลางแล้วลืมเอาบล็อกมากลับไงเนี่ยทีนี้ เฮ้ยโทษครับโทษครับโทษครับ เอา ฮะ เดี๋ยว <laughs> อะไรเนี่ยโดนตัวข้างล่างตีแล้วมันเขียนว่าโดนตัวข้างบนค่ะ
โอ้โหถ้าโดนมันตีตกตายได้ยังไงวะ
นี่เขาช่วยแล้วเขาช่วยแล้วเขามาช่วยแล้ว น่าสน มันให้โยนใส่คนเพื่อได้ความสามารถ แล้วก็ลืมซื้อบล็อกมาอีกแล้วอะไรอ่ะ ฮึ What กด Q เฮ้ยเฮ้ยอองลีเขาได้ตัวที่มันสามารถดูมุมมองคนอื่นได้ เฮ้ยโคตรโหดกด R คืออะไรวะ เอ้าเฮ้ยเฮ้ยกด R คือพุ่งไปหามันนี่หว่าฮึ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 
สีม่วงเลยก็เป็นป้าละห้าแสน
เฮ้ยแล้วเขาอยู่แล้วเขาล็อกสีม่วงมาพอดีเลยอะไรเนี่ย เฮ้ยดีดีว่ะหมวกอันเนี้ย
โอ้โหโอ้โห ไม่ชินเนี่ยได้ไม่ชิน
เฮ้ยได้ค้อนได้ค้อนได้ค้อนตัวเขามันโหดว่ะ
ไม่ได้เล่นนาน
เขาสุ่มตัวมาได้ตัวอะไรไม่รู้ว่าโคตรโคตรเทพอะ
เออ
อะไรอะเอาหอกมาทำไม
สีส้ม อืม ยกให้เธอ
โดนด้วยคืออะไร อย่างแม่น
วัน
ชื่อมาแล้วจ้าเฮ้ยทำอะไรอยู่ล่ะครับพี่ หล่นไปเลยไอ้ม่วงเรียบร้อยเก็บม่วงไปแล้วเอ้า เดี๋ยวนะเอ้ามันตกโลกไปแล้วมันหายไปไหนอะทำไมเขาเปิดเอ็ม lucky block เฮ้ยเฮ้ยเจอไข่ lucky block แล้ว เอาตก oh my god
ไข่ lucky block กันเลย
เมื่อกี้เขาเปิดได้ไข่ lucky block ไง
มันต้องตีไข่ lucky block ก่อนไม่ใช่ขุด lucky block
ไม่ก็ต้องขุดไงเขาขุดได้ไข่ lucky block ไอ้โรงเรียนตีแตกทุกเตียงแล้วเนี่ยเขายังไม่ได้ทำอะไรเลย
ใช่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโยนไปแล้วนะจ๊ะหนีไปเลยหนีไปเถอะ ฮัลโหล ข้าคือวิญญาณตามติดหล่นลงไปซะ ฮ่า เฮ้ยตัวนี้มันเก่งอะตัวอะไรวะ เอาดิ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 ใครจะโหดกว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมีหมัดมันมีหมัด emerald ไม่ใช่ emerald มันคือเพชร
คือเนี่ย
เอาเฮ้ยเฮ้ยนึกว่าช่องนี้มันเป็นช่องใส่ดาบโอ้ my god ดาบมันอยู่ช่อง6โอ้ย สวัสดีครับพี่สาว
ไม่ได้ครับ
ขอตามติดไปแป๊บหนึ่งนะคะเฟอร์ ฮ่าไม่รู้ตัวเลยอุ้ยโอ้โห
ไม่ใครอยู่แล้ววะ
โดนบอทตบเกือบตกโลกโอ้ยอันนี้มันบอทเอ้ย
โหดอยู่แหละนะ
อุ้ยแล้วเขาปิงมากเลยอะอะไรอะ
โอ้เป็นไง ขี่ ขี่กวางและ
เฮ้ยเขาวิ่งแล้วเขา
ขี่โดโด้ขี่กวางและขี่โดโด้
จะไปสู้คนทำไมในเมื่อเขาปิงอยู่ ฮ่าตกแมปไปดิ นี่ไงโหดเกินได้มา10 emerald
เองดูไว้เขาจะซิ่งเองเห็นไหม
ไม่เห็น
นี่เห็นไหม
ไหน
นี่
ไหนวะ
นี่ดูที่เกี่ยวกันสิ
เขาไม่เห็นเขียวๆเองอ๋อเห็นแล้ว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 กระโดดอยู่ใช่ไหม
เนี่ย นี่
เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ดูทรงแล้ว
ปุ๊บ
เฮ้ย เฮ้ย
ปุ๊บ
เฮ้ย เฮ้ย1-1 1-1สุด epic แล้วเขาขึ้นไปช่วยไม่ได้ด้วย ไม่มี emerald ไม่มี ender pearl นี่ไง
เห็นไหมจบเกมแบบ speedrun